สวัสดีค่ะ สำหรับตอนนี้วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ก็มาอยู่ข้างในครัวนะคะ ตะกี้ที่ลงรูปไปก็ทำ อ่าต้มจืดหน่อไม้ใส่กระดูกหมูนะคะ ก็แบวๆว่า พอดีว่าคนทำกับข้าวเก่งอะเนาะเป็นแม่ศรีเรือนมาตั้งแต่เกิด เพราะอยู่ในวังมาก่อนนะคะ ก็เลยทำแบบแอปแอปอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ลูกสาวก็กำลังทำอะไรอยู่
เนื้อปูค่ะ
เนื้อปูนะคะ
เนื้อไม่ใช่เนื้อปูค่ะ
แล้วก็มาดูนี่ค่ะ การตำส้มตำ ปูม้า นะฮะ ดูใกล้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าพริกจะกระเด็นใส่กล้อง สังเกตคนตำนะคะ ว่าไม่ค่อยเกรงเท่าไหร่นะคะ
ตำถั่ว
เป็นตำถั่วนะคะ ตำถั่วปูปลาร้า เป็นแผนกจัดทำนะคะ ฝั่งนี้เป็นแผนกค้นของนะคะ แผนกหาของค่ะ ส่วนดิฉันเป็นแผนกชิมค่ะ เนี่ยกำลังเริ่มทำอาหารกันนะคะ เครื่องปรุงก็มีกะปิน้ำปลามะนาวมะกรูดมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอมะแฟงอะไรก็ใส่ไปค่ะ หยิบได้ก็ใส่ไป นะคะ
กินได้ก็กินกินได้ก็เททิ้ง
กินแล้วก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งค่ะ แล้วก็หยิบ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 ใส่ไปนะคะ แต่เราจะเน้นที่ปลาแดกนะคะปลาแดก จะต้องอร่อยและนัวนะคะ คนตำไม่เท่าไหร่ค่ะ คนตำกล้ามไม่ค่อยใหญ่ แต่ว่าดูคนหั่นถั่วกล้ามใหญ่มาก
อืม แล้วผู้หญิงที่บอกฟังผู้หญิงที่บอก
ก็ตำนะคะ เริ่มตำถั่วนะคะ เราจะมาดูตอนเสร็จกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไร เสร็จแล้วค่ะตำถั่วปูม้าปูปลาร้ามั่วไปหมด อะไรก็ไม่รู้อะค่ะ แต่ว่ามีปูม้าด้วยมีตำถั่วนะคะ แล้วก็ อย่างนี้นะคะ และลิ้นยาวๆนะคะ อ่า อืมไม่อยากจะบอกค่ะ ว่า รสชาติจัดจ้านนะคะ อร่อยอร่อยมาก โอเค อย่างแรกไปก่อนตำถั่วนะ บาย